ถ้าเห็นพิมพ์อย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อ๋อเลยนะฮะเราจะทำขนมไข่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมไข่ลูกเกดกันแบบที่เป็นรสชาติที่เราสามารถหาทานได้ตามข้างทางนะครับแต่เราเอามาทำในบ้านต้องทำให้อร่อยกว่าครับลูกเกดนะฮะพกติดบ้านไว้เลยครับเพราะปกติแล้วเราสามารถใช้ทำขนมของหวานได้มากมายพกติดรถไว้ก็ได้นะครับหรือติดบ้านไว้ก็ได้ลองเปลี่ยน ขนมของเราที่เราทานจากขนมกรอบๆนี้ครับมาเป็นผลไม้แห้งได้ประโยชน์กันเยอะเลยครับเอาละครับในการที่เราจะเอาลูกเกดไปเข้าเตาอบเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราให้ความชื้นกับเขานิดนึงแล้วกันนะครับโดยที่ผมจะใส่น้ำร้อนลงไปแช่เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนพิมพ์เนี่ยนะฮะเราฉีดน้ำมันบางๆครับ ใส่เข้าไปในเตาอบครับ หลังจากนั้นนะครับในขั้นตอนต่อไปเราใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองครับ เพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงผมใช้แบบเพียวเลยเพียว extract ก็คือว่าสกัดจากวานิลาแท้ๆดังนั้นใช้ไม่ต้องเยอะมากนะครับก็หอมแล้วนะฮะน้ำตาลครับใส่ลงไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับก็ตีครับ ตีให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำมาตั้งบนหม้อที่มีน้ำร้อนนะครับเราจะตีให้ส่วนประกอบเนี่ยนะครับอุ่นๆครับ ได้แล้วครับ นำออกจากความร้อนนะฮะปิดไฟนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะตีให้ฟูเลยครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าใช้แรงของพลคงไม่ไหวนะครับขอตัวช่วยนิดนึงแล้วกัน ใช้หัวตีตะกร้อ ในขณะเดียวกันนะครับก่อนตีเดี๋ยวเราเตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วกันลูกเกดของเราใช้ได้แล้วครับ กรองน้ำออกครับ วางไว้วันนี้ก็ได้นะฮะ เอาละละเดี๋ยวเรามาตีไข่ให้ฟูฟูขนาดไหนฟูแบบว่า เนื้อเนียนแน่นเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับจะได้เห็นภาพ ถ้าไม่มีเครื่องมือของเราตีได้ไหมขนาดนี้ตีได้นะครับใช้เวลานิดหนึ่ง ใช้ได้แล้วครับผม เรารู้ได้ไงว่าใช้ได้นะฮะลองดูนะครับเราดึงปลายขึ้นมา วาดออกไปเขาจะเป็นเหมือนริบบิ้นนะครับแล้วค่อยๆจมลงอย่างช้าๆเราจะใส่แป้งลงไปนะครับเวลาที่เราใส่แป้งเนี่ยเราจะ ต้องพยายามตะล่อมอย่างเบามือเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เสียอากาศไปนะครับอันนี้ผมมีผงฟูอันนี้แป้งใส่ลงไปก่อนครับและเพื่อให้เขากระจายนะครับเราช่วยเขานิดหนึ่ง บางทีถ้าเกิดเราทำเยอะๆนะครับผมแนะนำว่า ร่อนแป้งสัก2หนก็ได้นะครับสาเหตุก็เพื่อทำให้ผงฟูเนี่ยเขากระจายกันดีครับอันนี้เราทำน้อยนะฮะ ดังนั้น ก็ไม่เป็นไรครับผมร่อนหนเดียวเลย หลังจากที่เราร่อนแป้งแล้วนะครับเรามี2ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1ก็คือว่าใช้พายเนี่ยตะล่อมเบาๆทางเลือกที่2ใช้อันนี้ก็ได้นะฮะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็หยุดเลยครับ เอาละเอามาลงถุงบีบสาเหตุที่ต้องลงถุงบีบเพราะว่าขนมเราชิ้นเล็กเล็กเล็กนิดเดียวนะฮะ พิมพ์ขนมนะฮะใช้ได้แล้วครับร้อนเชียว เราต้องทำงานอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าพิมพ์เขายังร้อนอยู่นะครับถ้าเราปล่อยให้พิมพ์เขาเย็นลงเนี่ยก็จะติดนะครับ ใส่ลูกเกดครับผมหยอดลงไปเนี่ยฮะที่พลบอกนะครับข้อดีของการทำเองก็คือใส่ไปเลยเยอะๆครับ โอเคครับแล้วก็บีบส่วนผสมเพิ่มครับก่อนเราเอาเข้าอบนะครับ กระแทกนิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลาอบไม่นานนะครับเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นครับ โอเค เนื้อสัมผัสจะคล้ายกับ Lady Finger แบบ บิสกิตแบบอิตาเลียนอย่างรุนแรงนะครับ แต่ของเราเนี่ยนะครับจะมีความหอมด้วยกลิ่นของวานิลา และก็มีความหวานจากลูกเกดเต็มไปหมดเลยครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูในรูปแบบของอร่อยริมทางครับกับขนมไข่ลูกเกดครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดสไตล์ไทย สไตล์จีน สไตล์ฟิวชั่นนะครับ ทุกอย่างอยู่ในพลพรรคนักปรุง ถ้าแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาด ง่ายมากเลยครับ กดปุ่มข้างๆ ตรงด้านนี้เลยครับ Subscribe รายการเราเลยครับ